วรารังสิพรามนกุลนะครับก็ระบุว่ายังไม่มีหลักฐานที่จะออกหมายจับนะครับนายพานทองแท้ชินวัตรหลังจากที่ผู้ต้องหาเนี่ยทำเพจล้อเลียนนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคสช.ซัดทอดนะฮะว่าอยู่เบื้องหลังและก็ยันว่าหากพบหลักฐานเชื่อมโยงเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินคดีครับ พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเปิดเผยว่าจากกรณีการจับกุมตัวนะฮะผู้ต้องหาจำนวน 8 คนที่เกี่ยวข้องกับการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทพลตำรวจ ขออภัยฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ผ่านเพจนะฮะเรารักพลเอกประยุทธ์ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้โดยมีการให้การพาดพิงนะครับว่านายพานทองแท้ชินวัตรเป็นผู้จ้างวานแล้วก็สั่งการนั้นเนี่ยจากการสืบสวนพบว่าพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับได้ในกรณีนี้รวมถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ด้วยเนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยมีเพียงคำซัดทอดของผู้ต้องหานะครับที่ให้การพาดพิงไม่มีพยานแล้วก็หลักฐานอื่นที่มีน้ำหนักเพียงพอมายืนยันชัดเจนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับของผู้ต้องหาทั้งหมดว่ามีความเกี่ยวข้องกับบุคคลทั้งสองหรือไม่แต่หากมีหลักฐานเพิ่มเติมก็พร้อมที่จะดำเนินคดีพลตำรวจเอกศิวราครับเปิดเผยถึงการที่มีกลุ่มบุคคลออกมาเคลื่อนไหวกรณีการลงมตินะครับรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญโดยยกตัวอย่างกรณีนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับหรือว่าจ่านิวนี่แหละแกนนำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษานะครับแล้วก็กลุ่มพลเมืองโต้กลับที่ออกมาเคลื่อนไหวรายวันที่ผ่านมานะครับการกระทำของกลุ่มบุคคลนี้มินเมนะฮะแต่ว่าไม่เข้าข่ายความผิดจึงได้รับการปล่อยตัวแต่หากพบว่ามีการกระทำหลังจากนี้นะครับว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีไม่มีละเว้นครับ ก็ ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ขึงขังนะฮะหนักแน่นในการที่จะติดตามข้อเท็จจริงในเรื่องตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า ได้มีการออกมาว่าแอดมิน8คนที่โดนจับไปเนี่ย มีการซัดทอดนะฮะว่า
อืม
ได้เขาเรียกว่า คนอยู่เบื้องหลังเป็นทั้ง
อา
นายพานทองแท้เป็นทั้งทางด้านของนายจตุพร
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็อย่างที่มีข่าวตั้งแต่มันก็มีข่าวมาสัปดาห์ที่แล้วนะ
สัปดาห์ที่แล้ว1 สัปดาห์แล้วจะมีการทำผังอะไรกันเรียบร้อยเลย
แล้วทางด้านของ ใช่ทางด้านของคุณจตุพรเองก็บอกอยู่แล้วก็ยอมรับตรงๆ
ครับ
ก็เป็นคนจ้างจริงแต่ไม่ได้จ้างให้ไปทำอะไรอย่างนั้นน่ะก็เป็นคนทำเพจ
อืมๆครับ อืม
ทำเพจของคุณจตุพรข้อ
ในข่าวระบุว่าเป็นคนที่ทำเพจของตนอยู่
ใช่แล้วก็ข้อมูลก็เอามาจากรายการที่จัด
ครับ
ก็ถ้าฟังกันดูท่านก็ไม่ได้มีอะไร
อืมๆ
แต่ว่าพอเกิดเรื่องราวขึ้นมาก็มีการเชื่อมโยงกันไปต่างๆนานาและจริงๆในผังที่เอามาดูเห็นไหมฮะจะมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ อืม ใช่ๆๆครับยังมึนๆกันอยู่ตรงนั้นครับ
ดำๆอยู่ ก็ยังโยงไปนะฮะก็คงต้องรอดูก็อย่างที่ทางด้านของพลตำรวจศิวราก็ยืนยันหนักแน่นนะฮะว่า ถ้าเจอหลักฐานเนี่ยก็จะดำเนินคดีรวมถึงการเคลื่อนไหวของจานิวอีกก็ยังโยงไปถึงจานิวด้วย
ครับ
ว่าออกมาเคลื่อนไหวเป็นรายวันเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกต
ครับ
ต่างๆนานา
จ่านิวจริงๆเคลื่อนไหวกันตั้งแต่ก่อนจะมีการยืนเฉยๆอีกด้วยซ้ำนะเขาก็เคลื่อนไหวแล้วก็คอยตรวจสอบโครงการที่รัฐบาลทำกันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ทุกเรื่องแหละ
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่มีการจับพลเมืองเข้าไปอยู่ในค่ายทหารเนี่ยไม่ว่าจะจับไปในฐานะควบคุมตัวหรือเอาไปพักไว้ก่อน
ครับ ครับ
หรือว่าจะไปเป็นการปรับทัศนคติไปพูดคุยอะไรก็ตามแต่เนี่ยถึงจะมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็เป็นการเคลื่อนไหวลักษณะยืนเฉยๆก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นในลักษณะที่เลวร้าย
ครับ ก็
นะครับ
ตั้งคำถามกันแหละว่ายืนเฉยๆอ่ะก็นี่ไง
มันผิดตรงไหน
<laughs> ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่า
<laughs>
ก็ยังไม่เข้าข่ายความผิด
ครับ
แต่มินเม ก็ยืนเฉยๆหลายคนก็ตั้งคำถามว่ายืนเฉยๆมันผิดเหรอ
ครับ
ก็ไม่ได้มีการปลุกระดมเพราะว่าทางด้านของพลเมืองโต้กลับหรือว่าจ่านิวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการไป
พูดจาปราศัยอะไรก็ไม่มี
รณรงค์หรืออะไรมันไม่มีคือไปยืนเฉยๆนะฮะครับ
ครับ นะครับติดตามกันต่อเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนแหละแล้วถ้ายิ่ง การบอกว่าซัดทอดไปถึงคนที่จ้างวานและพบหลักฐานมาประกอบด้วยเนี่ยนะผมว่า ก็ค่อนข้างจะ จับกันทำงานกันจริงจังแหละนะเพราะว่าเป็นคนที่หมายปองกันอยู่แล้วนะ
แต่ว่าทางด้านของคุณพานทองแท้ก็ยังไม่ออกมาพูดอะไรนะ
ครับ
ก็ลองดูฮะครับ
เอาละมา